ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มากันที่เกม Axie Origins นะครับ วันนี้เนี่ยคอนเทนต์หลักๆก็ผมว่าจะมาทำเอ craft ให้ดูนะ ไอการ craft เนี่ยก็เนี่ยอยู่ในโหมดนี้นะครับ เวลาเรา craft ก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะ ให้ดูตรง level crafting เนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกขั้นตอนทั้งหมด เอานิ้วจิ้มไปตรงเนี้ยนะครับ crafting level หนึ่งทำอะไรได้บ้าง มันก็จะบอกบลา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 ขี้เกียจอ่าน rune charm ตอนนี้ก็จะมีระดับต่างๆนะ ซึ่งอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน อันเนี้ย Moonshade Moonshade เนี่ยจะเป็นคล้ายๆไอ้อัญมณีสีอะไรวะถามไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ตรงเนี้ยประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยนะได้จากการลง dungeon นะครับ เรียกว่า dungeon มา เรียกว่า adventure สินะจากนั้นก็ลงมาดูข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่าเลเวลที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย น่าจะเลเวลหนึ่งใช่ไหมหนึ่งกับสองเนี่ยใช้ครั้งละหนึ่งร้อยนะครับ ใช้ Moonshade หนึ่งร้อยนะครับ และทางขวานี่คือ slp ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดให้ earn นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเลเวลสูงๆเนี่ยน่าจะต้องมีการใช้ slp แน่ๆนะครับ แต่คิดว่าปัจจุบันเนี่ยยังเพราะเป็นแค่การ test เฉยๆ ทีนี้ระดับในการสุ่มออกมาก็จะมีอย่างนี้ครับ rune มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ charm เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ common ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็ลดหลั่นแบ่งไปตามเผ่าหรืออะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ย rune กับ charm คืออะไรนะ rune กับ charm คืออะไรก่อน เดี๋ยวผมจิ้มออกมาให้ดูนะ เลือกไปที่ Axie นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ตัวละครของเรานะครับ ตัวนี้แล้วกันเนี่ยตัวเด็ดผมนะครับ เป็น Dust นะครับ เป็น Dust ที่ปัจจุบันใช้นะครับ rune เนี่ยคือผนึกทางซ้ายนะ เอาไว้ติดกับ Axie นะครับ สามารถกดเข้ากดออกได้นะครับ จิ้มให้ดูนะครับ เวลาเราจิ้มเนี่ย มันก็จะมี rune ทั้งหมดหนึ่งอัน อันนี้ได้จาก quest นะครับ ปัจจุบันได้มีสามอัน เพราะผมอะทดสอบ craft ไปเรียบร้อยแล้วมันได้มาสามอัน ก็คือว่าไอ้พวกนี้มันมันมันโหลเป็นขี้เลย เดี๋ยวมีเยอะแยะนะครับ กระจายไปได้ทุกตัว ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ใส่ไปเลย แต่ว่า Axie ในทีมเราเนี่ย เราใส่ได้แค่หนึ่งชนิดเท่านั้นนะ ผมทดสอบให้ดูนะ เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ทีมหลักผมก็เป็นไอ้ตัวสามตัวนี้นะครับนะทีนี้เนี่ยอ่าก็ให้ดูนะ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ผมจะใส่ rune rune เนี้ยเป็นระดับ common ฟื้นเลือด สี่เปอร์เซ็นต์จาก เอช พี Max ช่วงอ่าช่วงจบ turn นะมันจะเพิ่มเลือดตัวเอง สี่เปอร์เซ็นต์ใส่ไปหนึ่งนะจากนั้นเนี่ย ผมก็จะใส่ rune ตัวหลักอีกตัวหนึ่งให้ดู อันนี้คือพืช ใส่เข้าไป เอ้ย ได้นี่หว่า ตอนแรกนึกว่าซ้ำกันไม่ได้ ใส่ซ้ำได้เว้ย อันนี้เป็นต่อไปเป็นการเลือกตำแหน่งนะ tanker เออ โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายที่ผมใช้ก็อันเนี้ยก็เป็นปลาฮิลนะครับ ก็เป็น support แล้วกันนะ อันนี้เนี่ยเป็น rune อีกอันหนึ่งที่สุ่มได้มา Non Multi Attack ก็คือเป้าหมายเดี่ยวจะแรงขึ้น สิบ damage นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเน้นอึดๆไว้ก่อนก็คือใส่ ใส่ rune เพิ่มเพิ่มเลือดทั้งแก๊งเลยนะ อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะ ทีนี้เนี่ยอ๋อเออลืมต่อมาก็ charm นะ charm charm ดูตรงนี้ครับก็คือเราดู รายละเอียด Axie แล้วมาจิ้มที่การ์ด charm อ่ะคือการ เอา charm เนี่ยผนึกลงไปที่ตัวการ์ดนะครับมีทั้งหมดหกอวัยวะนะ เนี่ยเราก็ดูอันนี้เป็น heal อันนี้เป็นโจมตี โจมตีแล้วก็มาจิ้มดู ว่าจะใส่อะไรเข้าไปตอนนี้มีเพิ่ม เพิ่ม เอช พี Max ห้า ก็แปลว่าเราใช้เนี่ยมันจะเพิ่ม เอช พี ห้าเราก็มาดูว่าจะอะไรดีนะ อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเป็นการ์ดอะไรดีวะอันนี้ดีวะ เออใช้อะไรดีวะ อะไรใช้ไปบอกอันนี้แล้วกันเพิ่มเลือดห้านะ ก็คือเวลาใช้การ์ดไปเนี่ยจะเพิ่มเลือดห้า อันอื่นมีอีกไหม อันนี้ได้ระดับ rare มานะครับ rare charm นะ ได้ shield แล้วก็ healing add add อะไรเนี่ยอะไรวะอ่านไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยว ดูอีกทีอ่านอีกอ่านไม่ทัน base stat ลบหนึ่งร้อยไม่รู้คืออะไรจิ้มไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปอ่าน ก็คือวันนี้เราจะมา craft ให้ดูนะแต่แกะผมบอกไปแล้วว่า charm อ่ะใช้ add add การ์ด add ความสามารถการ์ดเพิ่มเติมส่วน rune เนี่ย เป็นผนึกเป็น skill ติดตัวของ Axie เรานะครับ ทีนี้เนี่ยเวลา craft เนี่ยเราก็มากดจำนวนตรง craft เนี่ยว่าจะ ว่าจะสุ่ม craft เนี่ยเท่าไหร่นะ ในระดับปัจจุบันเนี่ยหนึ่งชิ้นใช้หนึ่งร้อยนะครับซึ่งเราก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักสามอันก่อนมันจะลดมันจะลดลงไปสามร้อยนะครับสามอัน แล้วก็สุ่มมันจะได้อะไรหนึ่ง สองสามปึ๊บนะ ได้สามอย่าง ได้ crafting อี เอ็กซ์ พี ก็คือได้ crafting ตอนนี้ผมเป็น level สองแล้วนะครับแล้วก็ได้ ได้ charm phase ขั้นหนึ่งมาก็คือ heal stat บวกสองแล้วก็ charm Endurance นะครับ Endurance เพิ่มเพิ่ม shield สองนะโอเคตอนนี้ crafting ผมเนี่ยอยู่ระดับสองนะครับตอนนี้เราสามารถ craft ไอ้นี่ได้แล้วนะ ระดับมันจะสูงขึ้นนะลองปรับดูเนี่ยเราจะเห็นว่า อันเปอร์เซ็นต์การออก rare เนี่ยจะเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและ common จะลดลงเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวเราก็ทดสอบต่อไปเลยนะ เพราะยังไงเราก็ต้องดันไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลเต็มอยู่แล้วนะครับคราวนี้ลองห้าดูนะครับหนึ่ง สอง สาม craft คราวนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี มาห้าร้อยนะครับ เล่นไปห้าเนี่ย แล้วก็ได้ Charm Endurance แล้วก็ได้ rune โอ้โห rune เพิ่ม life สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เป็นการ์ดสะสม Aqua Talisman ไม่รู้คืออะไรนะเดี๋ยวก็อีกอันหนึ่งก็คล้ายๆกันมั้งเดี๋ยวไปจิ้มดูอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้เลเวลสามแล้วนะครับ ช่องนี้เปิดแล้วนะ ทำอะไรได้วะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะเพิ่งเปิดดู Item Found ช่อง Inventory เพิ่มขึ้น เฮ้ยทำอะไรได้วะ น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไว้แผนอนาคตแล้วกัน แต่ตอนเนี้ย ถ้าเราเนี่ย จะ craft rune นะ charm อ่ะ ระดับขั้นเลเวลสามตอนเนี้ยที่มันจะเป็น มีโอกาสได้ rare สูงขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราต้องใช้ถึง หนึ่งพัน นะครับ มีหน้าตะกี้เด้งแต่เยอะมันเด้งมันหายไป หนึ่งพัน เลยเหรอวะ ผมลองสักสองแล้วกันนะ ว่าจะได้ไหมนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองเนี่ยก็อาจจะได้สักชิ้นหนึ่งนะ ขอ rare สักชิ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ฟึบ เอาละ ได้ Pure Power เพิ่มอะไรเนี่ย Attack Card เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Class Bonus นะ แล้วก็ Class Bonus เนี่ยเพิ่ม Attack Heal Shield ถ้าใช้ Axie ใบเดียวกับการ์ดก็คือว่าถ้าเราใช้การ์ดใบเดียวกัน ก็คือไม่ใช่เป็นสาย pure อ่ะ เราจะได้ค่าพลังเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ stat ทั้งการโจมตี heal และ shield ใช่ไหม เช่นโจมตี ห้าสิบเนี้ยมันเพิ่ม สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็ต้องเพิ่มสักเพิ่มสักเจ็ดใช่ไหมก็เป็น ห้าสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้อะไรเนี่ย Charm of Vitality หนึ่ง นะครับ Enchant Card เพิ่ม เอช พี Max ห้า โอเค ตกลงไปก่อนนะ เพราะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอะไรนะ ผมเกลี้ยงแล้วนะ craft อะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว เหลือแค่ห้าร้อยยกเว้น ไป craft common ซึ่งผมไม่ทำแล้วนะ ตอนนี้ crafting ผมเลเวลสี่นะ วัตถุดิบหมดแล้วนะ Moonshade หมดไว้เล่นใหม่พรุ่งนี้ ก็คิดว่าวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ คลิปนี้เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจิ้มดูอีกทีดิ มีอย่างอื่นไหม นี่ไงมาแล้ว shield stat บวกสอง เอช พี บวกห้านะ ใส่ไปเลยไหม เออ อันนี้อะไรเนี่ย หาง หางโปรโบกนะ มีอีกไหม คุณไม่มี charm class ที่ใส่กับการ์ดอันนี้ได้ เอ้า มันมี มันมี charm ที่บังคับด้วยเหรอ ดึงออกก่อนดิ Common เออว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่ตรงกันไม่รู้ว่า เออลองดูแล้วกันผมก็ไม่รู้นะ อืม แต่ผมก็ใส่อยู่แถวๆสองตัวเนี่ยแหละเออ อันนี้เพิ่มโล่อ่าอะไรอีกอันนี้ หรือมันต้องมีอะไรตรงกันเหรอ อึ้งอึ้งอึ้งอยู่อึ้งกิมกี่อยู่นิดหนึ่งโอเคก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คราวหน้าถ้าว่างทำนะครับสวัสดีครับ